เล่าไฟ
ไฟฟ้า
ไฟ เฟือง
เฟืองเอาใจของคนเลยไฟฟ้าสายไฟฟ้าอยู่หัวใจของสายลมของรถสายลมลมจมอยู่ตัวข้าไฟฟ้าทุกคน
ฟัง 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 ไฟฟ้า
ฟัง
เอ็กไล
ไฟฟ้า
เอ็กไล
ไฟฟ้า
Electrical Boom
เว บูม ELECTRICAL เว บูม
ไฟไม่ดี บูม
เว บูมออกห้าปาเล่อีกัวอีเก้อีเฮ แอห้าโอมนอกลูลูสาวฟ้าโอเชียบูม
ลง
ไฟฟ้าพระนคร อยู่กันอย่างกลมเกลียวสามัคคี ไม่ว่าหน้าใด ไม่ว่าใครมาย่ำยี เราจะสู้ จนหลังกระแทกฟ้า ถึงแม้ อุปสรรค จะมากมี เรายังมี เพื่อนพ้องร่วมฝ่าฟัน เราจะสู้ ฝ่าไป ร้อยพันแปดปัญหา เราขอสัญญา จะรักกันตลอดไป เพราะพวกกู คือเด็กไฟฟ้าพระนคร ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคใดๆ ไม่ว่าใครมาเหยียบ มาย้ำมันต้องคลานกลับไป เพราะใจเรายิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย พวกเรา ไฟฟ้าพระนคร อยู่กันอย่างกลมเกลียวสามัคคี ไม่ว่า หน้าไหน ไม่ว่าใครมาย่ำยี เราจะสู้ จนหลังกระแทกฟ้า ถึงแม้ อุปสรรค จะมากมี แต่เรายังมี เพื่อนพ้องร่วมฝ่าฟัน เราจะสู้ ฝ่าไป ร้อยพันแปดปัญหา เราขอสัญญาจะรักกันตลอดไป เพราะพวกกู คือเด็กไฟ ฟ้าพระนคร ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคใดๆ ไม่ว่าใครมาเหยียบ มายามมันต้องคลานกลับไป เพราะใจเรายิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย เพราะพวกเรา คือช่างไฟฟ้าพระนคร เราขอสัญญา จะรักกันตลอดไป
พี่ปั่นนั่นแหละเริ่มเลยแกสุดอ่ะ
หายไปนาน เอาไป เอา ไปดิวนะ
พี่
ให้โอวาทน้องดิ
ตั้งใจเรียนนะครับ จะได้จบ
แค่นี้เหรอ
มีอะไรจะพูดดีกว่านี้ไหม
พี่ป่านไง
พี่ป่านครับนี่
ฝากกันนะ
เป็นรุ่นที่มีอาวุโสที่สุดแล้ว
ก็ไม่มีอะไรก็ตั้งใจเรียนก็อาจารย์ที่อาจารย์เขาพูดเขานี่ให้ฟังอ่ะฟังเขามั่งแล้วกัน มาเรียนทุกวันอ่ะ ไม่ต้อง ดีทุกคนหรอกแต่ตั้งใจเรียนทุกคนก็ดีละโอเคขอบคุณครับ อย่าให้เหมือนพี่นะ
เดี๋ยวก็จบ
โอเค ไปต่อ
ไม่มีแล้ว ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณ
น้องๆทุกคนครับผมที่มาบูมให้วันนี้แล้วก็ ดีใจนะดีใจจริงนี่ปีแรกเหมือนกันที่เห็นโอเค เยอะเหมือนกันนะปีนี้ ผู้หญิงมีคนวะ
คนเดียวครับ
นี่อ่ะ มีรุ่นละปีรุ่นละคนทุกคนเลย ไม่มีมากกว่านี้ได้ใช่ไหม ขอบคุณมากครับผมน้องๆ
มาครับ